สวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมอเตอร์คูสุคนเนาะบอกว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีทุกทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องเบาแอร์ไซโบลีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เบาแอร์ไซโบลีก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านไอ้ดุงเมืองพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาหาทั้งครอบครัวไอ้เนื่งพ่อแม่พี่น้องเนาะกับเบาแอร์ก็ลืมซื่อเวลพี่น้องเนาะก็คือแบบเบาแอร์ได้เข้ามาหาเพื่อนก็ด้นดด่นแต่ว่าก็ยังบ่มีการซอยเหลือยังเบาแอรพี่น้องไอ้มื้อน ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าอยู่ทั้งไอ้มิกาเนไองน้องนาอเพื่อนกะได้ฝากเงินมาให้บอเอแบบไปหาซ้อยเหลือครอบครัวที่ว่าเพื่อนทุกอย่างลาบากนี่แหละพ่อแม่น้องเนาะบอเอกะเมื่อนี่บอยเอได้ถือโอกาสมาหาทั้งพ่อตู้หนึ่งเนาะที่ว่าไปมอบเงินให้เพื่อนแล้วกับเดินทางมาหาครอบครัวนี่ก็ได้ซื้อมาม่าแล้วกะซื้อไอ้นมแล้วก็ขนมมาให้เพื่อนพ่อแม่น้องเนาะกะหาซื้อข้าวสารบ่ได้พ่อแม่น้องไน้มันกะแบบมันเปิดเกตบ้านนอกเ้วพ่อแม่น้องมันอยู่ในเมือง ในเมืองมันก็จะมีแบบผ่านขายข้าวไงอย่างพี่น้องเนี่ยโบนี่บอยแไซบลลี่กับซื้อมาม่ามาให้เพื่อนก้อนแล้วก็นมพี่น้องเนาะแล้วก็ขนมมาให้หลานเพื่อนก้อนพี่น้องเนาะก็คนอื่นก็ต้องขอขอบุญขอบุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญทั้งต่างประเทศ,เทศ as, พพหทา ern, ลานยะๆเด้อกับบอยแอนด์ไซโบลลี่กับได้เข้ามาเพื่อนกระดุนดุนแหละแต่ว่ายังโบมี่การสร้อเรือพี่น้องเนาะเพื่อนกับโอเคเดี๋ยวไปติดตามพ่อแม่พี่น้องเนาะบอยแอนด์ไซโบลลี่กับได้เข้ามาหาเพื่อนกระดนดนแหละแต่ว่ายังบ่มีการซอยเลือยังพ่่่ออพพีนนน้งเเาะก สภาพเพือนซานท้องแม่เพื่อนนี่กะเท่าที่เห็นนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะปล่อยมาก,กะชุดก้อนกะน่าจะประมาณอยู่สองเดือนแล้วพ่อแม่น้องเนาะสองเดือนปลายเรือที่เศร้าเข้าสามเดือนนี่แหละพ่อแม่น้องเยกะมื้อนี้กะตั้งมุกตั้งใจมาหาเพื่อนน้ำพ่อแม่น้องเนาะกะแวะมาหาเพื่อนกะเพื่อนกะอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่พ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปแอนสีไปสบายดีเพื่อนอีกรอบพ่อแม่พี่น้องให้ไหนนั่งกัโจอยู่นลยนะ หลานชายวะโอเคสบายดีไหมสบายดีสบายดีโดยโดยยับยเขาไปยังได้ไหมคอยขึ้นได้อยอะแล้วคอยโถนหน่อยมันโมหกหน่งนะเบื้งเจ้าขนมให้ไปบ่าน่้อยวันนี้นะเอออันนี้นองอย่างไงบุญมีบอกอะรบุญมีอัมรนุโดยเข้าใจบ่านึ่งก็เหอเข้าใจเข้าใจเดยเออโดยโดโอเคโอเคโอเค เก่งเก่งน้องพูนพูนน้อยในผู้หญิงนั่นเลยเหรอไม่ยิงเออเบิ้ลไปโอ้ยยืนเราก็ได้ยืนได้ไหมได้เยอะเลยเบิ้งขอเอามือลงก่อนแมวมือลงก่อนเบิ้งขออนุญาตเด็บไหมกันไป็นห้าขอไหวหน่อยขึ้นได้ขออนุญาตได้ขอโต๊ะขอได้ไหมโอเค เป็นยังไงแม่ชูมือนี่สบายดีเยาลรัวะเนาะสบายดีโดยสบายดีเย้าเนาะโดยเอามือลงก้อนกันได้ไหมกะชูมือในผ้ากันผ้ากันเฮ็ดอย่างแน่นในชูมือนี่ดำให้ดำหน้าแล้วบ่หรือยังไงไหมเนี่ยไปดำให้ดำหน้าดำให้ดำหน้าและนะ้วเนาะโดยซอยเพิ่นเนาะแต่ว่าเมื่อก่อนกัน,น่าจะหู้ว่าทั้งแม่เพิ่นกะบ่มีให้มีหน้านาะแม่เนาะบ่มีน่าจจะเกิดไปเลยบ่มีแต่เกิดเนาะแม่เนาะโอเคมื้อนี้กะ ได้ถือโอกาสแวะมาหามาเยี่ยมกับบได้เคยลืมดอกเนาะกับวันนี้กับมาหากับบได้ซื้อข้าวมาแต่ว่ามันหาบอลซื้อข้าวโบได้เนาะแม่เนาะก็ได้ซื้อไอ้มาม่าแล้วก็นมขนมมาให้หลานทางแม่น้ำเนาะเอาไว้ต้มกินก้อนเนาะแม่เนาะโดยถึงสบโบลายกับไอ้น้ำใจน้อแม่เนาะโดยโดยโดยดีใจเนาะวันนี้เนาะใจน้ำลูกเจ้าแล้วกับบเคยปลาเคยทิ่มนอกแม่เนาะไดยกับ อยู่นี่เป็นยังไงแม่ฝนตกคนอย่างเงี้ยยังหัวอยู่บ่เลยยังไงที่เฮือนตีซานเลยหัวบ่ดวโดยโอ้แม่นอนอยู่นี่คนเดียวเนาะนอนอยูอ่ในคนเดียวโยอ้เฮ็ดกินก็เฮ็ดคนเดียวบ่ไหมโดยอืมกินหาย,ยังกินแต่ละมือไหมฮาหน่อไม้หากุ๊ดแม่กินหล่อลูกเอ่ยหนุ่มพอได้กินโดย,โดยคือได้ยินข่าวว่าบ่าาสบายบ่เลยจังไงแม่นบ่โดย,โดยอือเป็นเป็น,นยังเป็นเอาหลอดเดอลูกเอ้ห์ เป็นเอาโลดไปแต่สวรรค์ค่ะเป็นเอาโลดเป็นมาโอ้ยเกือบจะบลอดหรออืมมันอยู่เมืองไอคือคือว่าไอมาวันนี้คือบอกมีอันสายสินบอกสายสินบอผูกจอนะโดยเป็นเป็นยังไหมมันเป็นเอาโลดหลอมันมันเป็นยังไงแบบแบบมันเป็นหรอมันเย็นมันกระตันกระตอนี่แล้วก็มันดำมาเทิดมาเรียวหงยังกับโบเห็นเป็นวินบอกบอกเป็นเอาโละมันแบบเป็นวินแต่มันเป็นบอกแจกบ้ ก็น่นนา,นานนจะเป็นวินหรือเป็นยังน่าไปตรวจหมอหมอว่ายัางได้ใช่ไหมไม่ได้ตรวจนะเอาไปหมอธรรมดาเขานีนบ่นนหรือว่ออายอย่างไรหมอธรรมดาแล้วเดมือนกันนะเพิ่นเคยผูกกันนี่ให้ใส่ผูกใส่สินหรืยังไงเป็นผูกให้มโมแมนเกี่ยวกับทางตาโมเห็นบ่ดหรือยังไงเกี่ยวกับทางตาโมเห็นบ่ดหรือยังไงมีมีอย่างกัเล่าเล่าบันคึกใฟังก็ได้ได้ไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าที่ค่อยเบิงนี่มันแบบแบบสลายมาของทั้งตาบเห็นมาจากเรย่ังไหนเนาะยู่ยู่กันล่มลงบอเลเรื่ังไหนเป็นอยูนในลดเลยกับทีเลยเมือนั่นมือที่ว่าไปไปยังมือนั่นนะโอ้ยไปห้านาะนนาะจะคอนะลังกชีน้ำมามืเูอเอือดโอ้ไปคอนะ้ำไปนะนนองเนี่ยมาอยู่เมืองออแต่ก็ไปหฮอดเพื่อนชั้นบอเลเรื่ังไหนหอ,หอดหอดก็คำได้จังหโอด กับพันให้าบ่สังกะสีให้ลรสีกับทีไรนั่นนี่อะไรนี่จักแผ่นพันให้ไหมจักแผ่นหมดเจอแบบใส่ใส่ใส่แล้วบ่สจ้ะใส่มาแล้วบ่ได้ยังไงแ้วแหละลูกเอ้ยมุ้งแ้วแหละนงเตะอืทํ้เทพืชจับก่อซื้อแล้แหละดินบอกกันยังหมดเลยอันนั้นอหมายถึงว่า เจ้าไปขอน้ำเขาบ่เลยจังไดไงเขาน้ำเหนาะจะปุ๊กจะปุ๊กอยู่ใช่กับบ่มีดินบอกดิ่มีเฮือนอีกหลังหนึ่งบ่เหินน่อยก็ฉันนี่ไหละในียงห้องก็ฉันนี่แหละหลือยังโม่แร่เขาเห็นหายไอ้ห้องเขา้องเห็นให้เนาะเด้อโอ้เดี๋ยวมือหน้ามาไม่สิไปเบิ้งก็จะอยู่ในกระตูบ้านตรงเมืองนี่บ่บ้านกลางตัวกลางนี่น้ำมีวัดอ๋อบ้านในหันนั่นในเขาไปปลุกไป อจากเบิ้งเลยครับไปเบิ้งล่อค่ะเดให้อันนี้เขาเขาเฮ็ดนะไปเฮ็ดนะเจ้าผู้เดียวบอลหรืออย่างไรโดยรวมเฮ็ดใต่าทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งเต่าทั้งหลานเฮ็ดในพู้ดียวนะเฮือนช่องอยู่นี่เป็นอย่งไรใช่มันดินเขาแล้วเหรอดินเขาคุณนะลูกเคยกับอยู่ดินลูกออยู่ดินเขาแล้วอะไนั่นอยู่พุ่นนี่ดินตัวเองบ่ โดยนัดดินพอลดิ้นแม่นะบ้านเกิดก็ดีแล้วไปอยู่พุ่นแล้วสิโดยเนาะโดยอือกับอันนี้ได้สิมั่งอยู่บ่ออะไอยังไรบ่อได้มั่งป่าวันนี้เนาะโดยอยู่พูนเดียวคอยกับบ่อจะใครอยู่ล่ะโอ้แม่แม่แม่ถ้าอยู่พูนเดียวถ้าแม่มักเป็นวินเป็นอย่างอันตรายเป็นแบบแบบมันเจ็บมันนูนมันปั่นขึ้นในนาท้องน้าในเอิร์กปั่นขึ้นซำสองกระปั่นนี่โดย มันปั้นขึ้นแล้วมันเจ็บจักแบบได้จะคือคนจะค,ค,คือคนชิมเป็นว่าไงไงจะคือคนชิม,มกักคั่นตั้งหาเนี่ยนะอ่าเวลาเราเต้นเนี่ยโลห์นาลูกเอ้ยบจ่จักเป็นแบบบู้สึกโตเลยมั้งแบบมันมนเขาว่ามเมื่อยกับเมื่อยเขาวอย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 เขาเมื่อะคันน้องบางเมื่อยกันเวลาน้องบีบบ่ลงน้องขึ้นไปหนังขึ้นไปเหยียบล่องเลยโอ้มันเป็นยังไงมันโพองขื่นปะพองขึ้นช้ำหนึ่หน่วยช้ำหนึ่โอ้เนาะ ดีเพื่อนเราเขาโบลงโบลงแล้วเราบอกว่าเหยียบกูแน,น่แล่ะแหลนล่างก็ขึ้นไปเหยียบลงให้เราจนงันตู้แลลนเขาบอกจังแนวเห็ดเลยด้วหย,ยหันใจหันใจในยากวะบอกสบายอยู่หันใจแค่ไหนด<อ>้วยแต่ว่าตอนอากาศมันเปลี่ยนแค่ไหนอืมเป็นเมื่อยหันเมนื่อยเขาว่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 าหันมาเพื่อนว่าหันมาไปกวนหันเพื่อนว่าว่าประสาทเพื่อนว่าประาอ๋อประสาทมันจะเปลี่ยนงี้โมเกี่ยวได้ประสาท์นะโมเกี่ยวเพื่นว่าเพื่อนว่าประสาท์เพื่อนว่าประชาร์โมโมอนโมเอนโมเกี่ยว หงมอใหญ่ได้นะหงมอโอนวัประสาทปนวัประสาท่ดววัถ้าเวลาเราเป็นประสาทแล้วก็ต้องส่งเหมือนแบบโอ้สอยงามนะเหมือนเป็นบ้าเป็นงวนี่ะมเป็นวดวิหาก บ so right so, um, ีบข awesome. er. ้ามอยู่เลาวยังมุดจือแล้วยังปัดอ๋อแล้วยังว่ายาดย่านแต่บูบูเราเป็นอียังไงแต่เวลาเราอยากเป็นเราเป็นอรอถมันเป็นเนอะล่อหน้าแบบเป็นอันตรายเนี่ยถ้าอยู่บ่เดียวแด้วทั้งว่ะบางทีเป็นท่านเป็นนี่นะเจ้าอยู่บ่เดียวก็อันตรายแม่เชิญหาภัยกับโบได้เน้ยแบบนี้เราอาจจะมาอยู่ดินพอดินแม่แล้วแต่ว่าทางทางลูกสาวก็ ที่อยู yeah, ่ในป้ายลูกสาวอยู่นี่บ่อือโดยไปอยู่พุ่นกับฟืนไฟอย่างกับมีครบหมดบ่เลยบ่ได้ยังบ่มียังไรยังบ่มียังแต่ว่าหลังคาเนี่ยค่ะเป็นหลังคาสังกะสีเนาะได้เออสังกะสีเก่าวหน่องอ้ายน้องอ้ายแล้วเอาหายเขาก็บล็อกให้บ่ ยังบลิก่อลูกเอ้เาก็สืบบอกมาแต่จะก้อนนะเงินเพื่อนเงินเราเหุทานม่ีเ่ะตัดหม่ด่งมาเห็อรื่อกไรลดบก่อบอกค่แลรวก็ไปสืบว่าบอกกันนไร้ปด้ก่อเป็นท้าสองแสนโอ้น่าจะได้พ่อพ่อจะว่าห้องสองห้องรอยหนึ่งนพ่อว่าว่พ่อรอกเนาะน่าจะสองสามรอยวันน้เมงมาสองห้องสองห้องก็ได้แต่ว่า ปูนปูนปูนแห่ทรายยังบ่ทันมีเนาะยังลูกยังบ่มีโอ้ยังบ่มียังบ่มีเนาะปูนี่แหละยังบ่มีน่นะบอกว่าหาอันใดได้ก็เอาไปก้นเนาะซื้อซื้อไว้ก้นเนาะแม่เนาะซื้ออะไเซื้อหน่อยนะลูกแม่แม่เดี๋ยวก็ได้เนาะถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนเราทั้งอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวแม่เพิ่นก็ยังยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทั้งปูนทั้งแห่ทั้งทรายเนาะ ฝาน่าจะก่อก่อขึ้นนันชุดนันอันนั้นอะไบวะโดยแบบเอาบล็อกนี่เป็นฝามาเลยเนาะสี่ข้างอย่างนั้นเนาะก็ยังขาดพวกไอ้ปูนทรายลวก็หินนี่แหละพร่้น้องเนาะที่ว่าไปเทพื้นแล้วกัแต่ว่าหลังคาเนี่ยก็ได้สั้งสี่เก้าทั้งเอ้ยให้เนาะโดยโอ้ก็เดียวไก่ว่าจากนี่ไปไหม และนหนะักภาคบ้านในไปเนี่ยนะอ๋อเดี๋ยวเอาเป็นมือใหม่ก็ได้เดี๋ยวสิไปเบิ่งนําเนาะได้ว่ามันเป็นยังไ๋ซ้ํซๆบ่นี่แม่ง่ญ่ซ้ํานบา่ซ้าํานบ่กะมือนี้ลูกกะได้เดินทางกับก่อนเนาะเพราะว่ามันขำละมือนี้ก็แวเข้ามาหาเนาะก็เดี๋ยวมือหน้ามือใหม่กับชิได้พาไปเบิ่งเฮือนซานเพื่อนเนาะถ้าว่ามาาีผู้ใหญ่ติดต่อลงเข้ามาทางเอ้เรื่องจากทางจากซอยเรื่องหินเรื่องทรายกะ ช่วยแม่เพิ่นก็ได้เนาะแม่เนาะดเพราะว่าเพิ่นกับยังโมทันแล้วก็ได้แต่บล็อกกับยังตั้งไว้ยี่หันเนาะแต่ว่าเสาอยังก็ตั้งเรียบร้อยมาแล้วบ่จ้าโอ้โอเคโอเคโอเคอื๋อ่ะโอเคแม่ก็จะได้เดินทางกลับก่อนได้หมดเลยเนาะกับแม่ก็บจะเอาเงินไว้ให้แม่อยู่มีเงินอยู่เท่าะไรเนาะนี่เนาะกับเวลาไเนาะก็จะให้แม่ไว้ไอ ซื้ออยู่ซื้ ars, ซอกินก็นนั่ไหมเนาะมีแต่ซื้อเข่าบอเบื้งแต่าว่าซื้อเข่าได้ให้ให้สักสิ อ่ะโอเคพปนองเนาะมือนี่บอ่างแซบุรีกะเสียเงินไว้แม่เพิ่นหกสิบพันเนาะกะไอเพนแม่เพิ่นว่าหรือว่าลูกสาลูกสาวเพิ่นว่ากะเสียออกไปซื้อเข้าแต่ว่าเอาเข้านะเอาเป็นโอกาสหน้าแม่เดี๋ยวค่อยมายขึ้นมาเดี๋ยวซื้อเข้ามาให้แม่เนาะมือนี่กะบอกว่าว่าค่อยเนาะว่าค่อยหายวาแถวนี้ค่อยบงคู้จักบนชื่อนะชื่อได้แต่พวกมาม่ากับนมหรือว่าขนมให้หลานก่อนเนาะเอาแม่อา่าติโตวไว้ก่อนโดย โดยสบายดีแม่สบายดีโดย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 แม่ก็เส้นกันแม่เโดยโดยโดยกะหวังว่ามือหน้ากะสิได้ไปเห็นเฮือนใหม่เนาะโดยโอเคโอเคแม่ขอบใจสบายดีแม่สบายดีสบายดีดยแม่ลูกเอ้ยโดยแม่กะหายตลอดปลอดภัยโดยโดยโดยสาธุแม่ดีมีแหงโดยต่างๆต่างนี้ก็เลยโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่อแยไซเบอรี่กะได้มีโอกาสมาหาทั้งแม่เท่าเพิ่นแล้วแล้วกะได้มอบเข้า ของให้เพื่อนเป็นที่เล่าๆเนาะกับมอบเงินเพื่อนหกสิบพันเนาะเพื่อนไว้เอาไปซื้อข้าววไ้พี่น้องเลยเนาะกับบอยเอกับชีทยอยเอาเงินจำนวนนี้ไปหาให้พี่น้องที่ว่าครอบครัวผู้ที่ว่าทุกข์ยากลำบากเนาะถึงว่าสิบบริหลายกับเป็นน้ำใจของผู้ใหญ่เพื่อนพ่อพี่น้องเนาะเพื่อนกับมาให้บอกแบ่งปันแต่ละครอบครัวบ่หน่อยหลายกับเพื่อนให้แบ่งปันกันพ่อพี่น้องเลยเนาะกับน้ำใจคนเล่าเขากับสุดยอดอยู่แล้วพอพี่น้องเลยเนาะกับบ่เคยปะทิ่มพี่น้องที่ว่าทุกข์ยากลำบากพอพี่น้องเลย คนอื่นบ่แอะไซโบรีกะต้องขอขอบุญขอบคุณทั้งแม่ไซสะสะเนาะงไม่น้องเนาะบบฮู้ว่าแม่ไซสะนะบ่หรือว่าจังไดเพราะไ่น้องเนาะบ่แอะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะกะเพิ่นพิมพ์มาบอกไอ้กะแม่ไซแม่ไซสะสะเนาะงไม่น้องเนาะคาถาบ่แอะอ่านบัตรถึกกะขอโทษขออภัยไม่น้องนะเพิ่นกะพิมพ์มาแบบนี้เนาะกะต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยเนาะ บ่อเอ็งก็สิโวยพรให้เพื่อนก็ขอให้เพื่อนอาอยุมั่นความยืนก็ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อทางแม่ไทกันเนาะก็ขอให้เพื่อนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าสมดังความปรารถนาของแม่หลายๆเนาะที่ว่าเพื่อนมีใจบุญใจกุศลนอกจากซรอยพี่น้องไอ้ที่ว่าทุกอย่างลำบากอพี่น้องเลยเนาะบ่อเอ็งก็ต้องขอขอบุญขอบุณเพื่อนหลายหลายก็ขอให้เจ้าสุขกายสบายใจกะเฮ็ดุยังก็ขอให้เงินทองล,งลั่งไหลมาเทมาแม่เลยเนะาะกะมื้อนี้บ่เอ็งไซบุรีก็สิได้เดินทางกลับก่อนพอพี่น้องเลยเนาะมันก็ข้าแล้วพี่นน้องเเลยาะ กับมันนี่ก็ไปสองครอบครัวพี่น้องเลยนะมันนี่ก็จะได้ขอตัวกรับก้อนพี่น้องเลยนะมนันนี่บอกเองแซ่บโบลี่กบขอกล่าวคำว่าสบายดีพอแม่พี่นอ้อง